นี้นะคะ บ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักวิธีการขยายพันธุ์ต้นมาก้าแล้วก็ลิ้นมังกรต่างๆค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ของบ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เราไปดูวิธีแรกกันเลยนะคะ สำหรับวิธีแรกนะคะในการขยายพันธุ์นะคะมาก้านะคะหนึ่งในลิ้นมังกรนะคะ นั่นก็คือวิธีการยกยอดนั่นเองค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะเพื่อนๆอันนี้คือต้นนะคะลำต้นต้นแม่ของเขาเลยนะคะ แล้ว อันนี้นะคะกระถางนี้ก็คือยอดจากต้นนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เห็นรอยตัดไหมคะ นี่นะคะ รอยตัดนะคะ เราก็ยกยอดนะคะ มาใส่ใน กระถางอีกหนึ่งกระถางนะคะ เราก็จะได้ต้นมาก้าใหม่อีกหนึ่งต้นค่ะ แล้วส่วนตอที่เหลือนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ วิธีการนี้นะคะ วิธีการ ขยายพันธุ์ด้วยการยกยอดนะคะ เมื่อเรายกยอดไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ เขาเรียกว่าเป็นวิธีการหลอกล่อนะคะ ให้ ตอของมาก้านะคะ เขารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเขาใกล้ตายแล้วเนี่ยเขาก็จะ เร่งนะคะ ให้หน่อออกมานะคะ อย่างต้นนี้นะคะ หลังจากที่เรายกยอดไปแล้วนะคะ นี่ก็จะมีหน่อมานะคะ1หน่อค่ะ2หน่อนะคะ แล้วก็3หน่อค่ะ เห็นไหมคะ เพียงแค่มาก้า1ต้นนะคะ เมื่อยกยอดไปแล้วนะคะ เราก็จะมีมาก้ารวมต้นเดิมทั้งหมดนะคะ5ต้นด้วยกันเลยค่ะ เป็นไงคะวิธีการขยายพันธุ์ด้วยการยกยอดสุดยอดเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆคราวนี้เรามาดูต้นอื่นๆของมาก้ากันนะคะ ที่เรายกยอดไปค่ะนี่อย่างต้นนี้นะคะ กระถางนี้นะคะตอเขาก็มีหน่อค่ะ ลองมาดูซินี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ สังเกตไหมหน่อมาแล้วค่ะเพื่อนๆนะ1หน่อ2หน่อค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ทุกต้นที่เรายกยอดนะคะ สังเกตต้นแม่เขาก็จะมีหน่อนะคะ นี่น้อยๆอย่างนี้ก็มีนะคะ นี่ขนาดต้นนี้นะคะ นี่ก็มีหน่อมาค่ะเพื่อนๆบอกเลยว่าวิธีการขยายพันธุ์ลิ้นมังกรนะคะ ด้วยวิธีการยกยอดนะคะ ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าวิธีการขยายพันธุ์ลิ้นมังกรด้วยการยกยอดนะคะ เขาจะให้หน่อดกมากๆเลยค่ะตอก็ให้หน่อดกขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่วนยอดเห็นไหมคะ ทั้งหมดที่แพลนเห็นอยู่นี้นะคะ คือส่วนยอดมาก้าทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับวิธีที่2ในการขยายพันธุ์นะคะ นั่นก็คือวิธีการชำใบค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ และนี่ก็คือใบชำนะคะของมาก้านะคะ เรามาดูกันว่า จำนวนของหน่อที่ได้จากใบชำนะคะ นี่นะคะ ตัวอย่าง หน่อที่เราได้จากใบชำของมาก้านะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้มีดคมๆนะคะ ตัด นะคะ ตัดหน่อใหม่ แต่ว่าตัดให้ติดรากนะคะ เพื่อนๆแบบนี้นะคะ ประคองใบไว้นิดนึงนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ จะเอาหน่อนะคะ ไปปลูกแล้วใบนะคะ เราก็ไปปลูกนะคะ เขาก็จะให้หน่อขึ้นมาอีกเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ นั่นก็คือการขยายพันธุ์ลิ้นมังกรนะคะ ต้นมาก้าด้วยวิธีการยกยอดและการชำใบค่ะ ทั้งหมดที่เห็นนี้นะคะ ต้นแม่เพียง 5 ต้นเท่านั้นค่ะ แต่สามารถเพิ่มจำนวนมาก้าได้เป็น100ต้นนะคะ เพียงในระยะเวลา 1 ปีเท่านั้นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ลิ้นมังกรนะคะ อย่างเช่นต้นมาก้าจาก 1 ต้นนะคะ ให้กลายเป็น 10 ต้น 20 ต้น 30 ต้นนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปดูวิธีการขยายพันธุ์ลิ้นมังกรนะคะ ด้วยการยกยอดและการชำใบนะคะ เราก็มีคลิปวิดีโอนะคะ วิธีการยกยอดแล้วก็การชำใบในการขยายพันธุ์ลิ้นมังกรให้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์นะคะ2ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบที่ไลค์แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันใช่เลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพจบ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะอ้อและที่สำคัญนะคะ คลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้สาระดีๆ แบบนี้นะคะ มีที่เพจบ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ